ที่นี่นี่เขาบอกว่า ผีเฮี้ยนมากครับ เฮ้ย จริงป่ะนี่ ว้าย หมดเหรอ
กินยากกินซ่าหลาย เมียง
<laughs> แต่ก่อนมันจะเป็นพวกค้ายานะครับผม แล้วก็แบบ แบ่งปันอะไรไม่เท่ากัน แล้วก็ ทะเลาะวิวาทกัน แล้วก็ยิงกันตายตรงนี้นะครับ ใช่ แล้วเขาก็จะเอาศพไปทิ้งลงห้วยตรงนั้นนะครับผม ตรงใต้สะพานตรงนั้นนะครับ ชาวบ้านเขาสัญจรไปมานะครับผม เขาก็จะเห็นเป็นคนนะครับ มานั่งตาม สะพานเนี่ย เวลารถ ขี่สัญจรไปมาก็ จะบีบ แตรทุกคนนะครับ เพื่อให้ ดวงวิญญาณ ได้รู้นะครับว่า รถกำลังมานะครับ เพื่อเป็นการขออนุญาตผ่านทางนะครับผม เขาบีบแตรเลย สวัสดีครับผม คนพเนจรนะครับผม แล้วก็ ทีมงานใหม่ครับ
สวัสดีครับ
คนพเนจรครับผม คลิปนี้นะครับผม ผมจะพาทุกคนมา ดูศาลนะครับผมที่ ห้วยฮูนะครับ ที่นี่เขาจะเรียกว่าห้วยฮูนะครับ ตรงที่ผมอยู่นะครับ ตรงนั้นจะเป็นสะพานนะครับ เฮ้ย มีพระธุดงค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันดีกว่านะ โอ้โห ที่นี่นี่เขาบอกว่า ผีเฮี้ยนมากนะครับ แล้วก็กลางคืนก็จะโคตรน่ากลัวเลยนะครับผมแถวนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดู ว้าว นี่นะครับผม เฮ้ยท่านผู้ชม รู้สึกว่า น้ำแดงนะครับผม รู้สึกว่าจะแกะใหม่ๆเลยนะครับ เนี่ย ดูดิ ยังมีฟองอากาศอยู่นะครับ เนี่ยนะครับ โอ้โห <coughs> คือที่นี่มันเป็น พื้นที่ของบ้านบุ่งซวยนะครับ อันมีครับ
มีแต่สำนักสงฆ์ครับ ถ้ำเต่าครับ
ครับมันมีป้ายติดอยู่ครับ ข้างหน้า ยางตามป้ายเลยครับ <laughs> หักวะลองดู <laughs> เฮ้ยเอาอีหลีบ่วะ เฮ้ยจริงป่ะนี่ ว้าย
หมด
<laughs>
โอ้
โอ้
โอ้เอา ขึ้นไปขึ้นไป
มันเป็นยังหมด
หมด
<laughs> เอาไว้คือเก่าอะเอาคืนเทิงดีวะ ดู
โอ้ขวดนี้หมด
อันนี้มีมดเต็ม
เฮ้ย
ฮะ
แม่ง
อีกขวดนึงเอาลองดูนี่ข
ขวดไหมวะ
วดนี้น่าจะกินได้อยู่มั้ง เฮ้ยเอาจริงเหรอวะเฮ้ย เป็นอะไร
ว้า
<laughs> เป็นอะไร
หมด กินยากกินซ่าหลาย
หมดเหรอ
เมียง
<laughs> โอ้ หมดไว้ยัง
หมด
โอ้ยหมดเนาะ เอ้ารู้สึกว่าตอนนี้จะมีคนมาบวชอะไร มีคนเอาผ้ามา พันไว้ด้วยเอ้า
อ้าวขาดแล้ว
หลุด <laughs> หลุดซะแล้วโอ้ยที่นี่มันเป็น บ้านบุงซวยนะครับบ้านบุงซวย อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเนี่ยตรงนี้จะมีศาลข้างทางนะครับ ติด ถนน ทางดำนะครับด้านบน นะครับเขาบอกว่า
ตอนนี้เด็ดครับ
ใช่เขาบอกว่าสมัยก่อนนะครับตรงนี้นะมันจะเป็นที่แบบว่าคนเขามายิงกันตายนะครับแถวนี้ คนเขาจะมาแบบ มายิงกันตรงนี้นะครับผม แต่ก่อนมันจะเป็นพวกค้ายานะครับผมแล้วก็แบบ แบ่งปันอะไรไม่เท่ากันแล้วก็ ทะเลาะวิวาทกันแล้วก็ยิงกันตายตรงนี้นะครับ ใช่แล้วเขาก็จะเอาศพไปทิ้งลงห้วยตรงนั้นนะครับผมตรงใต้สะพานตรงนั้นนะครับ ใช่ แล้วทีนี้ชาวบ้านเขาสัญจรไปมานะครับผมเขาก็จะเห็นเป็นคนนะครับมานั่งตามแบบสะพาน นั่งตามเนี่ยครับเนี่ย ข้างถนนนะครับ ทีนี้ก็ ชาวบ้านก็เลยสร้างศาลให้นะครับเนี่ย เวลารถ ขี่สัญจรไปมาก็ จะบีบ แตรทุกคนนะครับเพื่อให้ ดวงวิญญาณ ได้รู้นะครับว่า รถกำลังมานะครับ เพื่อเป็นการขออนุญาตผ่านทางนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวดูด้านในนะครับ เนี่ย ก็จะมีแบบตุ๊กตา ปูนแล้วก็เจ้าแม่กวนอิม นะครับ อันนี้คือด้านในนะครับโอ้โห
วังเวงน่าดูครับ
เป็นไง รู้สึกแนวใดบ่ไม่รู้สึกเลย
ซื่อ
ผมรู้สึกนิดหน่อยนะครับตรงนี้ เพราะว่ามันประวัติมันเยอะตรงนี้อ่ะ อีหลี ประวัติหลาย
บีบแต่เป๊ก
คนมาเสียชีวิตตรงนี้หลายนะ เดี๋ยวยางเบิ่งรอบๆก่อนเนาะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอันนี้ครับ เฮ้ยเป็นปูนเหรอ
เป็นปูน
ไม่ได้จับเบิ่งนึกว่าเป็นไม้อัด เป็นปูนนะครับเนี่ย คือแสดงว่าอ๋อ ศาลอันนี้น่ะมันเป็น คนงานก่อสร้างสะพานนะครับผมที่เขา สร้างสะพานให้เฮ้ยสร้างศาลให้นะครับ คนงานก่อสร้างนะครับผมที่สร้างศาลอันนี้ให้นะครับ คนงานก่อสร้างสะพานนะครับ คนงานก่อสร้างสะพานได้เสียชีวิตนะครับ แล้วเขาก็เลยมาสร้างศาลให้นะครับ อันนี้เป็นศาลไม้นะครับ ธูปด้วยนะครับ นี่ อันนี้น่าจะทิ้งร้างนานแล้ว
ครับเก่าแก่พอสมควรครับ
อันนี้หน้าน้ำแดงเนี่ยหน้าเขาจะเอามาขอเลขเนาะ ใช่ไหมคิดว่าเนาะ
ที่ว่ามันจะมาขอเลขหรือว่ามา
คิดว่ามาขอเลข
อะไรสักอย่างครับ มาขอขมาเพื่อผ่านทางอะไรสักอย่าง
ผมเคยเห็นนะครับผม คือรถอะไรไม่รู้แหละคือเขาแบบ ขี่รถกระบะมาจอดตรงนี้เลยนะครับแล้วเขาก็เดินลงมาตรงนี้นะครับหลายคนมากนะครับแล้วก็มานั่งตรงนี้นะครับแล้วก็ ผมคิดว่ามาขอเลขนั่นแหละนะครับ
อืม
เคยเห็นอยู่เลยตอนไหนคิดว่า เคยเห็นเขามาขออยู่ นั่งแล้วปูสาดเต็มหมดเลยนบมือเดิน เฮ้ยตรงนี้น่าเจออะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะ พรานเหรอ
ลาน
อันนี้พราน
ก็จะเป็นซากศาล
ซากศาล <laughs>
มีอะไรบ้าง
ดูดิรอบๆแบบมีแบบตุ๊กตาอะไรเยอะมากเลยนะครับเนี่ย ดูดิตรงนั้นแบบเป็นม้านะครับเป็นม้า เป็นรูปปั้นม้านะครับเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นจานแบบ มันเยอะมากเลยมีดอกไม้ปลอมเยอะนะครับ แล้วก็เป็นซากศาลเก่าๆนะครับ เฮ้ยตรงนี้มีรูด้วย มีรู เฮ้ย เห็นอันนี้แหละนึกถึงกันนะวะ นางรำอะ
นึกถึงหนังผีนางรำ
เออ
<laughs>
ผีนางรำดู เดี๋ยวเราเอา ไว้ที่เดิมดีกว่า คือผมมานี่ผมไม่ได้จะเอาอะไรไปนะครับ มาดูเฉยๆ มาถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน นะครับ ตรงนั้นเป็น ต้นไม้ไผ่ป่านะครับ ลงไปนี่ก็จะเป็นป่าสงวนนะครับ เป็นป่าเนื้อที่ใหญ่มาก นะครับ มันอันตรายครับ <laughs> น่ากลัวนะครับแถวนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเรา ไปจากที่นี่กัน นะครับ แถวนี้แบบดูมันมีอะไรเยอะไม่มากเลยดู
อย่าพัสดุแนมเบิ่ง
อันนั้นก็จะเป็นศาลนะครับแดงๆเห็นไหม
อืม
อันนี้ก็จะเป็นเสาศาล โอ้โห ท่านผู้ชม ผมเจอ
งูเขียวครับ
งูสาใช่ไหม
เห็นไหม
งูสาเล็กๆเสียชีวิต นี่ครับเป็นข้างถนนนะครับ ห้วยฮูนะครับของบ้านบุ่งซวย บ้านบุ่งซวย นี่แหละทุกคน ด้านล่างก็จะเป็นศาลนะครับ คือรถทุกคันที่ขี่มานี่จะบีบแตรนะครับ ถ้าเป็นคนในพื้นที่นะครับก็จะรู้นะครับ และพวกเขาก็จะบีบแตรกัน <laughs> อันนี้ไม่บีบ
อันนี้ไม่บีบ อันนี้ไม่ใช่
อันนี้ไม่บีบนะอันนี้จะไม่ใช่คนในพื้นที่เท่าไหร่นะครับ ไปท่านผู้ชมใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมทางช่องคนพเนจรนะครับ ยังไงก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย